ต้องทำอะไรบ้าง ไม่ใช่หรอ ไป พยายามมองกล้องนะครับการจะแบ่งผู้ใหญ่การเป็นผู้ใหญ่ต้องเป็นการจะเป็นระบบมีความรับผิดชอบ
ประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ เยี่ยม
เด็กอะไม่เคยพอไปผู้ใหญ่ไม่รับผิดชอบนี่ไม่ได้
เรื่องของเราครับผมทีนี้ ก็ถือได้ว่าเป็นการเปิดบูธอย่างเป็นทางการแล้วนะคะคุณครูเมื่อเช้าผมเห็น sample เห็นไหมอุ่นเครื่องก่อน
แล้วเราเป็นเด็กทำอะไรผู้ใหญ่เราต้องรับผิดชอบ เข้าใจป่ะ เข้าใจป่ะ
ตอนนี้เราจะแบบ มอบเต็มที่แล้วคุณครูก็แบบจัดเต็มสตรีแล้วทีนี้นะคะ
โอเคบอก
ให้อบรมวิธีการอบรมยังไงวิธีการพูดให้เขาสร้างสรรค์
ใช่ครับผมไม่ยากนะคะพี่พี่จิตอาสาเก้าศูนย์สี่จะคอยดูแลอย่างดีและไม่ใช่แค่ดูแลแต่คอย เขาเรียกว่าอ่า
อ้าวอันนี้คือเอากระบวนการมาวิเคราะห์มาว่าผลมีคนเดียวแต่สิ่งที่เร็วที่สุดคือเธอเอาตัวอย่างในโซเชียลทั้งหมดออกมา
สนุก สนุกสนาน ได้ไหนคะ
ไอ้นี่ขึ้นหน้าห้องเรียนหน้ากลัวมันใช่ไม่ใช่
น้องคนไหน
ใครคิดว่ามันใช่ยกมือ
คนไหนที่เคย
ใครคิดว่าไม่ใช่ยกมือ
มีเพื่อนเพื่อนมาได้นะคะ
ทำไงถึงจะอย่างนั้นตอบ สอนแล้วหนู
รู้เรื่องของค่ะอันดับแรกเพราะวิชาสำคัญที่จะ
ไม่อยากถาม หนึ่ง เดินไปเลย สองสามทำไว้นะ เดินไป นักเรียนสอนตั้งโจทย์เด็กพูดได้ชัด
พี่เลี้ยงตำรวจสนด้วยนะครับรีบไปรีบมานะครับรีบไปรีบมาอย่าไปเดินเล่นเดี๋ยวจะมีเวลาให้ นะมีเวลาให้ ไปทำกิจกรรมตามซุ้มนะครับนะมีซุ้มของ กองบังคับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี นะครับ หลายหน่วยงานเลยนะครับหลายหน่วยงาน เอาพอก่อนนะครับพอก่อนไม่ต้องพากันไปเยอะ
ต้องดีกว่าเดิมสิ่งที่เรามุ่งหมายในวันที่เราริเริ่ม จาก
นับเป็นเวลา สี่สิบสอง ปี มีการฝึกอบรมเยาวชนสัมพันธ์ไปแล้วจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบห้า รุ่น มีเด็กและเยาวชนที่ผ่านการฝึกอบรมจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นหกร้อยเก้าสิบสาม คน นอกจากนั้นยังได้ขยายโครงการไปยังหน่วยงาน ของทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี สอง พันห้าร้อยหกสิบสอง กองบัญชาการตำรวจนครบาลได้นำเยาวชนจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ คน มาร่วมชุมนุมพร้อมกันณที่นี้ดังเช่นที่เคยปฏิบัติมาทุกปี กระผมให้ขออนุญาตให้ตัวแทนเยาวชนสัมพันธ์ได้กล่าวขอบคุณพร้อมมอบช่อดอกไม้แด่นายกรัฐมนตรี
พวกเราเยาวชนสัมพันธ์รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กรุณาสละเวลาอันมีค่ามาให้โอวาทเนื่องในวันเด็กแห่งชาติปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทั้งๆที่พระท่านมีภารกิจอันใหญ่หลวงในการบริหารและพัฒนาประเทศชาติขับเคลื่อนไปสู่การเป็นประเทศที่มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน พวกเราเยาวชนสัมพันธ์ขอให้คำมั่นสัญญาว่าจะตั้งใจศึกษาเล่าเรียนให้ประสบผลสำเร็จจะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์จะไม่เกี่ยวข้องกับอบายมุขและสิ่งเสพติดจะเคารพกฎหมายและเคารพสิทธิของผู้อื่น จะเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนและจะเชื่อฟังคำสั่งสอนของบิดามารดาและครูอาจารย์และจะปฏิบัติตามคำขวัญที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้ไว้ว่าเด็กเยาวชนจิตอาสาร่วมพัฒนาชาติเพื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณค่าในอนาคตร่วมกันผดุงสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ให้มั่นคงสถาพรตลอดไป ในโอกาสที่เป็นสิริมงคลสำหรับพวกเราเยาวชนสัมพันธ์ขอได้รับความกรุณาจากท่านได้โปรดให้โอวาทเนื่องในวันเด็กแห่งชาติปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงมาณโอกาสนี้ครับ
ในโอกาสต่อไปท่านนายกรัฐมนตรี
อีกครั้งหนึ่งนะครับนะก็อยากให้ให้เร็วอะทุกกิจการมันต้องเร็วขึ้นกว่านี้เพื่อเด็กจะได้มีโอกาสไปสนุกสนานในวันเด็กนะครับทราบว่าหลายเด็กๆก็คงจะร้อนมาบวชนะลุงยังร้อนเลยเนี่ยนะเดินมาตั้งแต่ตรงโน้นมาถึงตรงนี้ร้อนพอสมควรมันแต่ แต่ดีใจนะเห็นรอยยิ้มเห็นอะไรต่างจากพวกเรานะครับก็ขอขอบคุณทุกอย่างรอยยิ้มนี่ก็คือแรงบันดาลใจ กำลังใจให้กับนายกให้กับรัฐมนตรีให้กับบุคลากรทุกส่วนราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นพลเรือนทหารได้ทำหน้าที่พวกเราทุกคนวันนี้ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งยินดีที่มาพบเด็กๆทุกคนในวันนี้ขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติกองบัญชาการตำรวจนครบาลกรรมการบริการเยาวชนสัมพันธ์ที่ได้ร่วมกันดำเนินการโครงการนี้เป็นประโยชน์แก่เยาวชนของชาติซึ่งเป็นทรัพยากรสำคัญของประเทศของเรานะครับ การจัดโครงการนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือการปลูกฝังให้ให้ให้มีระเบียบวินัยนะซึ่งก็ตรงกันตาม ตามที่ทรงพระราชทานลงมาจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบด้วยที่ต้องการให้สังคมเป็นสังคมที่มีระเบียบวินัยมีความรู้นะครับมีคุณธรรมวันนั้นเราก็ต้องทำต่อไปนะเราได้เป็นแสนคนเป็นล้านคนเป็นสิบล้านคน วันนี้วันนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงเด็กเปลี่ยนแปลงวิธีเปลี่ยนแปลง นั้นเราจำเป็นต้องปรับแก้วิธีการในการทำในเรื่องเหล่านี้ ให้มันน่าสนใจให้เด็กประทับใจอย่าให้เด็กเบื่อหน่ายเพราะวันนี้เราต้องเข้าใจว่าเด็กเนี่ยมันคิดเร็วคิดตามโทรศัพท์คิดตามพวกนี้มันเร็วไอ้วันนี้กดปุ๊บออกมาภายในกี่ไม่กี่วิถ้าเราสอนอะไรที่มันยืดเยื้อยาวนานเด็กก็ไม่สนใจมันก็ไม่ได้อะไรกลับไปเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ทุกคนก็ต้องปรับตัวเองด้วยนะครับคือจะทำอะไรให้มันได้ผลได้ประโยชน์ให้เด็กได้ได้ มีส่วนร่วมให้มากยิ่งขึ้น นะฝากไปแล้วว่าเช้าทุกสัปดาห์เนี่ยต้องมีเวลาให้เด็กพูดหน้าชั้น นะไม่ต้องกลัว ว่าไปทำอะไรมาบ้างในสัปดาห์ที่ผ่านมาให้รางวัลไปติดโบติดอะไรมอบไป อาทิตย์ละสี่ห้าคนอาทิตย์ต่อไปก็ทำเองเป็นเยาวชนตำรวจเธอตกใจได้ไงเนี่ย เสียงปิดปัดปิดปัดเสียงใหม่เนี่ยไม่ต้องตกใจ มันต้อง มันต้องมีสติเข้าใจไหม นะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นี่คือเรื่องของการสร้างเด็กให้เป็นคนดีของสังคมมาพูดถ้าเด็กเขาพูดแล้วเขาไม่ไปทำอะไรเขาก็พูดไม่ได้เขาก็จะไปหาอะไรทำที่บ้านนะมันเป็นวิธีการสอนที่ผมคิดว่าง่ายๆที่ไม่ต้องไปลงทุนอะไรทั้งสิ้น นะการพัฒนาเรื่องดิจิตอลเหมือนกัน ไปเอาเอาในดิจิตอลที่มีอยู่ทุกวันเนี่ยมีทั้งดีและไม่ดีเอามายกตัวอย่างให้เด็กดูอ้าวเด็กทั้งห้อง ตัดสินว่าอะไรถูกอันนี้ยกมือถูกอันนี้อะไรนี้ผิด มันผิดเพราะอะไรมันถูกไปสอนเด็กอย่างนี้มันเขาจะได้คิดเป็นนะเพราะฉะนั้นนี่เป็นการเสริมเจตนารมณ์ของรัฐบาลก็ขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติเหมือนที่กล่าวมาแล้วนะครับ ว่าเราต้องพัฒนาตัวเองไปสู่อนาคต เราได้เป็นคนในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด เราต้องเผชิญกับปัญหาความเหลื่อมล้ำปัญหาเรื่องรายได้ไม่เท่าไม่พอเพียงไม่ใช่รายได้เท่าเทียมรายได้ไม่พอเพียงถ้าเราบอกว่าทุกคนต้องเท่าเทียมหมดมันเป็นไปไม่ได้ไม่เป็นไปไม่ได้ในโลกใบนี้ด้วยซ้ำไป นะอย่าไป พูดจากันให้มันเสียหายนะถ้าเป็นไงเลยมีโอกาสในการเข้าถึงทรัพยากรต่างๆเหล่านี้อย่างอย่างเท่าเทียม นะด้วยกฎหมาย เหล่านี้คือเรื่องของความเท่าเทียม ส่วนความเป็นธรรมก็คือในเรื่องของการดูแลผู้มีรายได้น้อยหรือผู้ที่ด้อยโอกาสหรือทำนองนี้นะเพราะฉะนั้นรัฐบาลทุกรัฐบาลก็ต้องทำอย่างนั้นไม่ใช่เออจะทำอะไรเพื่ออย่างนี้ไปทั้งหมดเลยอย่างเดียวมันไม่ได้เพราะว่าคนไทยมันมีหลายกลุ่มหลายฝ่ายด้วยกันนะครับเราต้องเรียนรู้ใฝ่ใจศึกษาติดตามข่าวสารบ้านเมืองด้วยความไตร่ตรองอย่างรอบคอบก้าวทันสถานการณ์โลกติดตามด้วยว่าที่โลกเป็นยังไงไม่ใช่กลับมามองหรือมาหามาพูดกันวันนี้ว่าทำนี่ทำนั่นดูข้างนอกบางอย่างดูโลกภายนอกเขาไหมดูตลาดโลกเขาหรือเปล่าดูเศรษฐกิจโลกเขาหรือเปล่าถ้าไม่พูดอย่างนี้มาพูดแต่ตรงนี้ตรงนี้มันก็จะเหมือนเดิมทุกครั้งที่ผ่านมานะฝากพวกเราทุกคนไปบอกพ่อแม่บอกคนที่รู้จักด้วยว่าวันเนี้ยรัฐบาลที่พยายามทำอย่างเต็มที่แล้วรัฐบาลหน้าก็เป็นเรื่องของรัฐบาลหน้าแต่ขอให้มีหลักคิดว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้หรือเปล่าที่พูดมาเนี่ยถ้าไม่ได้ก็ต้องไม่ได้ นะอย่าไปคิดว่าทำแล้วเราจะได้อะไรแต่คิดว่าทำอะไรแต่ประเทศเสียหายเนี่ยมันยิ่งหนักกว่าเดิม ต้องทำมองประเทศชาติไปด้วยนะครับขอบคุณอีกอีกครั้งนะเด็กจิตอาสาลูกพระราชาติไทยเมื่อกี้ขอชมเชยเด็กคนเมื่อกี้หน่อย พูดจาไพเราะเพราะพริ้ง นะไม่ได้อ่าน พูดรอลิง รอลิงรอเรือชัดเจน วันหน้าเป็นผบชนนะ ไปแก้เรื่องแว่นให้ดี ผู้หญิงเนี่ยถือว่าได้ทำหน้าที่ในการถือช่อดอกไม้ได้เรียบร้อยที่สุด คู่กันกับคนกล่าวไง นะเขายืนนิ่งดีไม่ยุกยิกยุกยิก นะมีรอยยิ้มให้กับลุง โอกาสนี้ขออาราธนาคุณเสียใจสิ่งทั้งหลายได้ดลบันดาลประทานพรให้เด็กและเยาวชนไทยทุกคนนะครับรวมทั้งผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด นะในการโครงการส่งเสริมการเด็กและเยาวชนในโครงการเยาวชนสัมพันธ์ ประสบแต่ความสุขความเจริญสำเร็จผลในสิ่งพึงปรารถนาทุกประการก็ขอให้เด็กทุกคนมีความสุขขอให้การดำเนินการโครงการของกองบัญชาการตำรวจนครบาลบรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการขอบคุณครับ
เยาวชนสัมพันธ์แถวตรง ทำความเคารพนายกรัฐมนตรีตรงหน้าบริษัท
หวานทีนี้ เอากรี๊ดดังๆดิ
เอาทุกคนตะโกนตามตามที่นัดหมายไว้ หนึ่งสองสาม เรารัก ลุงตู่ เรารักลุงตู่เรารักลุงตู่ ลุงตู่ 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 ที่เรียกว่าเรียกว่า แสดงพลังหน่อย
นั่งแบบเยาวชนทั้งหมดนั่ง